เหตุการณ์ไฟไหม้ใหญ่กลางเมืองปราจีนบุรี เผาวอดกว่า 30 หลัง เสียหายกว่า 100 ล้านบาท สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้เรานำพาไปชมเหตุการณ์ไฟไหม้ใหญ่ ใจกลางตลาดเก่าปราจีนบุรี วอดไปกว่า 100 ล้านบาท จะเป็นอย่างไรรับฟังได้ในคลิปนี้ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไป เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ จากเหตุการณ์ไฟไหม้ใหญ่กลางเมืองปราจีนบุรี โดยเป็นตลาดเก่าแก่อาคารไม้สองชั้น วอดรวม 30 หลังคาเรือน ค่าเสียหายรวมกว่า 100 ล้านบาท เทศบาลตั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยฉุกเฉิน รับแจ้งผู้ประสบภัยแล้ว จากกรณีที่เกิดเพลิงไหม้กลางเมืองปราจีนบุรีตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 17 นาฬิกา เป็นตลาดเก่าแก่โครงสร้างเป็นไม้ ทำให้เพลิงไหม้ตลาดอย่างรวดเร็ว และก็ยังมีเสียงจากถังแก๊สระเบิดเป็นระยะ นายวรพันธ์ สุวรรณนุช ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี พร้อมหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง จึงได้ประสานรถดับเพลิงจากเทศบาลเมืองปราจีนบุรี รวมทั้งรถดับเพลิงจากทุกอบต.ในจังหวัดปราจีนบุรี รถดับเพลิงจากมทบ 12 พร้อมกำลังพลและหน่วยกู้ภัยในพื้นที่ให้เร่งนำรถดับเพลิงมาทำการดับไฟ เนื่องจากเพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรง เนื่องจากโครงสร้างอาคารเป็นไม้ และยังมีทรัพย์สินต่างๆ จากร้านค้าเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี ขณะเกิดเพลิงไหม้ทางเจ้าหน้าที่ได้รับรายงานว่า ร้านค้าข้างเคียงจำนวนเจ็ดหลัง มีผู้ป่วยติดเตียง ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงได้นำกำลังเข้าไปทำการขนย้ายผู้ป่วยออกมาได้อย่างปลอดภัย และจากการที่มีเพลิงไหม้อยู่นั้น เปลวเพลิงกำลังจะข้ามไปยังร้านค้าฝั่งตรงข้าม ทำให้ทางเจ้าของร้านต้องเร่งย้ายสิ่งของออกจากร้าน และให้รถดับเพลิงทำการฉีดน้ำเลี้ยงบริเวณฝาบ้าน เนื่องจากเป็นโครงไม้เช่นกัน ประกอบกับในพื้นที่มีกระแสลมพัดอย่างรุนแรง จากนั้นอีกไม่นานเพลิงที่กำลังลุกไหม้บริเวณถนนเทศบาลดำริ ที่เป็นร้านขายยาและร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้าง และเครื่องมือการเกษตร เริ่มถูกเพลิงไหม้ลามทั่วอาคารร้านค้า ประกอบกับมีแรงลมพัด ทำให้เปลวไฟข้ามถนนไปยังบริเวณธนาคารกรุงไทย สาขาปราจีนบุรี จนทำให้บริเวณหลังธนาคารเริ่มลุกไหม้ขึ้นมา ทางเจ้าหน้าที่ต้องระดมรถดับเพลิงประมาณ 30 คัน เข้าทำการฉีดน้ำดับเพลิง จนถึงเวลาประมาณ 20 นาฬิกา จึงสามารถควบคุมเพลิงอยู่ในวงจำกัด เพลิงไหม้ครั้งนี้ พบว่ามีร้านค้าถูกเพลิงไหม้ประมาณ 30 หลังคาเรือน ค่าเสียหายประมาณ 100 ล้านบาท นายวรพันธ์ สุวรรณนุช ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีกล่าวว่า ทางจังหวัดได้รับแจ้งเหตุการณ์ตอนเวลาประมาณ 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาที ก็ได้ประสานรถดับเพลิงของเทศบาลที่เป็นหลักที่นี่ และทางอบต. ที่ใกล้เคียง หน่วยทหาร และทางกู้ภัยมาช่วยกันดับเพลิง ก็ไม่ต่ำกว่า 20 คัน และมีการจัดตั้งศูนย์ที่เทศบาลเมืองปราจีนบุรีเพื่อรับแจ้งเหตุ และจัดหาที่พักให้ ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวและเนื้อหาข่าวนี้จากไทยรัฐออนไลน์นะครับ และนี่ก็เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่ที่ใจกลางตลาดเมืองปราจีนบุรี เสียหายร่วม 100 ล้านบาท ส่งกำลังใจให้กับทุกครอบครัวที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไป สำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ